สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Channel by การอยู่ค่ะ วันนี้นะคะแอดมินหายไปนานต้องบอกก่อนเลยว่าป่วย <laughs> ป่วยจริงๆค่ะ เพราะว่าที่เหนือนะคะ ช่วงนี้ฝุ่นละอองแล้วก็มลภาวะนะคะ อากาศนี่คลึ้มทั้งวันแล้วก็ฝุ่นละอองเกินค่าที่อันตรายสุดๆเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ กลางวันร้อนมาก ร้อนทั้ง สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ไปถึงที่ สี่สิบ องศาเลยได้ค่ะว่าที่ลำปางนะคะ สี่สิบ องศาเลยแล้วก็ส่วนกลางคืนค่ะ นู่นเลย สิบสาม องศา สิบสี่ องศา ไม่ป่วยยังไงไหวคะ แอดมินเป็นหวัดลงคอค่ะ แล้วก็ โอ้โห ใช้เวลารักษาเกือบ สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์ ไม่มีเสียงเลยค่ะ แล้วก็มีไข้แล้วก็ป่วยนะคะ เพราะว่ากลางวันร้อนมาก กลางคืนยังเย็นอยู่เลยค่ะ ถือว่าหนาวเลยนะ ไม่ต้องเปิดแอร์ค่ะ เพราะว่าหนาวเลยยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ โดยเฉพาะภาคเหนือภาคกลางแล้วก็กรุงเทพมหานคร ช่วงนี้กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับฝุ่นละอองเนาะ ช่วงนี้เหนือก็ไม่น่าเที่ยวเลยค่ะ บางวันเนี่ย อืม ดีดไป หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ เกี่ยวกับค่าฝุ่นละอองอันตรายมากๆค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ยังไม่มีแอปพลิเคชันอะไรมานำเสนอนะคะ เดี๋ยวรอแอปพลิเคชัน Phoenix นะคะ เป็นแอปพลิเคชันของทาง อา ห้าให้ Money ค่ะ โดยเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็หลักเกณฑ์และวิธีการใหม่รับรองว่าใช้ไรกว่าเดิมเดี๋ยวรอเนาะ ถ้าเกิดได้รายละเอียดมาเมื่อไหร่แอดมินจะได้มานำเสนอ แต่สำหรับวันนี้ค่ะ ใครที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับกู้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ผ่าน เพราะว่าติดเครดิตบูโรเขาเรียกว่าหนี้ เอ็น พี แอล นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าปลดล็อกทางการเงินยังไง ติดบูโรก็เหมือนติดคุกนั่นแหละค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกวิธีการออกจากคุกกัน รวมไปถึงใครที่เป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะ บัตรกดเงินสดหลายๆใบ แล้วก็จ่ายดอกไม่ไหว วันนี้เรารวมเป็นที่เดียวนะคะ จ่ายที่เดียว ยอดหนี้ไม่เกิน สองล้านบาท จะทำอย่างไร เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่าค่ะนี่เลยค่ะ สำหรับนะคะ ลูกหนี้ยิ้มออกค่ะ ธนาคารออมสินค่ะ จับมือกับคลินิกแก้หนี้ ลุยแก้ปัญหาหนี้เสียสารพัดบัตร คลินิกแก้หนี้ by SAM นะคะ โครงการดีๆค่ะ ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาหนี้เสียบัตรเสียนะคะ ให้กับประชาชน ผ่อนชำระได้ง่ายขึ้น ผ่อนจบยกดอกเบี้ยค้างเดิมให้หมดเลยนะคะในรอบปีที่ผ่านมาค่ะ อัตราหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยนั้นสูงขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ โดยเป็นการวัดจากตัวเลขหนี้ครัวเรือนของไตรมาสสองนะคะ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ แต่ระดับ แปดสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เลยนะ นับเป็นระดับสูงที่สุดในรอบ สิบแปด ปีค่ะ สาเหตุสำคัญนะคะ ก็มาจากนี่เลยสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำนะคะ ทั้งทั่วโลกเลยประกอบไปด้วยกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด หรือว่าไวรัสโคโรนานั่นเองนะคะ ยิ่งซ้ำเติมให้จำนวนของผู้ที่สูญเสียรายได้เนี่ยขาดสภาพคล่องเนี่ยในการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าจะต้องมีการกู้หนี้ยืมสินเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ ในขณะที่คนมีหนี้สินเดิมที่ค้างอยู่แล้วเนี่ยกลับยิ่งได้รับผลกระทบหนักเข้าไปอีกนะคะ เพราะไม่สามารถผ่อนชำระเงินคืนแก่สถาบันการเงินคืนได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเกิดปัญหาอะไรดอกเบี้ย บานเลยรวมไปถึงการผิดนัดชำระนะคะแล้วก็รวมไปถึงการติด หนี้กลายเป็น เอ็น พี แอล นะคะส่วนใครที่จำเป็นต้องใช้บัตรกดเงินสดค่ะหรือว่าบัตรเครดิตในการสำรองค่าใช้จ่ายต่างๆไปก่อนนะคะแต่ไม่สามารถหมุนเงินนำมาชำระคืนได้ทันทีจนกลายเป็นหนี้เสีย เอ็น พี แอล นั่นไงอย่างที่บอกนะแต่ถึงอย่างไรค่ะก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะอย่างน้อยก็ยังมีอีกหนึ่งหนทางที่ช่วยเหลือเราได้นั่นก็คือโครงการดีๆค่ะโครงการคลินิกแก้หนี้ by SAM นะคะโดยความร่วมมือของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดหรือ เอส เอ เอ็ม SAM นั่นเองนะคะและสถาบันการเงินทั้งธนาคารพาณิชย์และนอนแบงก์รวมกันกว่า สามสิบห้า แห่งที่จะจัดการปัญหาหนี้เสียสารพัดบัตรให้จบในที่เดียวนะ โดยธนาคารออมสินค่ะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐนะคะได้เข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ by SAM ค่ะ เนื่องจากเล็งเห็นนะคะถึงความสำคัญและก็ปัญหาค่ะในการช่วยเหลือลูกหนี้แก้ปัญหาหนี้เสียบัตรเสียดังนั้นถ้าคุณเป็นลูกหนี้นะคะสิน ธนาคารออมสินนะคะไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบัตรเครดิตค่ะสินเชื่อบัตรกดเงินสดหรือสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันนะคะและค้างชำระหนี้นะคะเสียมาก่อนวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะสามารถเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ by SAM กับธนาคารออมสินได้เลยค่ะไม่ว่าจะอาชีพไหนก็สมัครได้นะทั้งนี้นะคะบอกก่อนเลยผู้สมัครเข้าร่วมโครงการค่ะก็จะได้รับการรวบรวมหนี้นะคะจากทุกบัตรที่เป็นหนี้เสียนะผ่อนมา แล้วอาจจะผ่อนไม่ไหวค่ะรวมมาจ่ายที่เดียวในอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีพร้อมปรับปรุงโครงสร้างหนี้ที่ผ่อนปรนเป็นพิเศษค่ะคือให้คุณผ่อนชำระคืนเฉพาะเงินต้นเท่านั้นนะโดยไม่มีระยะเวลานะคะ โดยมีระยะเวลาค่ะขออภัยผ่อนนานสูงสุดสิบปีเท่ากับว่ายอดผ่อนต่อเดือนจะไม่สูงมากนะคะอันนี้ก็คือของธนาคารออมสินนะแล้วก็มีหลายๆธนาคารค่ะที่ คุณผู้ฟังนะคะหรือว่าใครๆเนี่ยเป็นหนี้อยู่นะคะไม่ว่าจะบัตรไหนธนาคารไหนก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้กับทางแซมเท่านั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นธนาคารออมสินนะคะแต่ว่าอันนี้ที่เอามานำเสนอก็เพราะว่าของธนาคารออมสินเนี่ยตอนนี้เข้าไปแก้ได้เลยนะคะกับทาง กับแซนนะเช่นหากมีหนี้ ห้าหมื่น อันนี้ยกตัวอย่างนะหากมีหนี้ ห้าหมื่น บาทค่ะยอดผ่อนต่อเดือนจะอยู่ที่ประมาณแค่หกร้อยเท่านั้นเองเนาะและเมื่อผ่อนชำระเสร็จสิ้นตามสัญญาจะยกดอกเบี้ยที่ค้างชำระให้ทั้งหมดเลยนะถือเป็นโครงการดีๆ ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยแก้ปัญหาหนี้บัตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและเห็นผลจริงด้วยค่ะเรียกได้ว่าธนาคารออมสินนะพร้อมช่วยปลดล็อกหนี้บัตรอย่างครบวงจรทั้งแบ่งเบาภาระดอกเบี้ยให้กับลูกค้าบัตรที่มีสถานะเป็นหนี้ดีนะคะแต่ก็ไม่ทิ้งลูกค้าที่เป็นหนี้เสียด้วยนะใครอยากหมดหนี้ไวๆสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครเข้าร่วมโครงการแก้หนี้ by SAM ได้ที่นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี บี ที คลินิก by SAN นะคะ .com ด้วยเดี๋ยวจะมีตัวอย่างการเข้าให้ดูนะแล้วก็เพื่อนๆลองเข้าไปดูแล้วก็จะมีรายละเอียดให้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเข้าแบบไหนนะคะ เข้าไปที่นะคะเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสินค่ะ จะมีลิงก์อยู่นี่เข้าข้างหน้าแบบนี้นะคะ อ่ากดเข้าไปเข้าสู่เว็บไซต์ค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะคะ จะเห็นได้ว่ามีหลายๆโปรโมชั่นหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยออมสินนะคะ ร่วมกับคลินิกแก้หนี้ค่ะ by Sam นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ รายละเอียดทั้งหมด ข้างล่างจะมีลิงก์อยู่ค่ะ เป็นลิงก์เกี่ยวกับให้เข้าไปเข้าร่วมโครงการนะคะของทาง SAN แล้วก็ออมสินนะ นี่ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท บี อี บี ที นะคะ ดี อี บี ที clinic by sam dot com ค่ะ พอเข้าไปก็จะเป็นหน้านี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยววันไหนแอดมินว่างๆจะมาสอนเกี่ยวกับการเข้าเช็คเครดิตบูโรนะคะ หก ช่องทาง ทาง SAN เขาก็มีแนะนำอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนี้สามารถเช็คเองได้ไม่ต้องรอนะคะ นี่เลย ปิดก่อนเลยได้เลยนะคะ นี่ก็จะคือเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของทาง SAN นะ จะมีรายละเอียดให้อ่านค่ะ แล้วก็รวมไปถึงการเข้า เข้าร่วมโครงการนะคะ บอกก่อนว่ายอดหนี้ต้องไม่เกิน สอง ล้านบาทนะคะ เป็นบัตรเครดิตค่ะ บัตรกดเงินสดนะ จะธนาคารไหนก็ได้นะคะ จะรวมสมมุติว่ามีบัตรเครดิตของธนาคารนู้นธนาคารนี้นะคะ หลายๆธนาคารรวมกันแล้วจ่ายดอกไม่ไหว เป็นหนี้ เอ็น พี แอล แล้วหรือยังไม่เป็นนะคะ ก็สามารถเข้าไปรวมหนี้ทั้งหมดค่ะ ห้าหก บัตรเป็นบัตรเดียว จ่ายเฉพาะเงินต้นได้เลยนะคะ แต่ต้องไม่เกิน สอง ล้านนะ เราก็ค่อยๆจ่ายไปค่ะ ดีกว่าเราหนีหนี้นะ การที่เราจ่ายจนครบเนี่ย ถึงแม้ว่าประวัติจะขึ้นว่าล่าช้าหรืออะไรก็ตาม ยังดีกว่าประวัติขึ้นว่าไม่ชำระเลย แบบนี้ยังถือว่าปลดล็อกทางคุกได้เลยสบายได้เลย สบายใจได้นะคะ เข้าแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ไปอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ ตามลิงก์ที่แอดมินบอกไปนะคะ ง่ายๆเข้าทางที่ออมสินเลยนะ แล้วก็ใครมีบัตรอะไรรวมอะไร ต้องเป็นหนี้ เอ็น พี แอล ก็คือเราไม่ได้ชำระ หรือชำระแล้วก็ชำระไม่ไหวมีหลายบัตรเกิน ดอกเบี้ยก็ไม่ไหวเนาะ แต่ละบัตรดอกเบี้ยถือว่าแรงนะ รวมกันแล้วจ่ายแค่ที่เดียวง่ายกว่า รวมไปถึงหนี้เสียด้วยนะคะ จะได้ปลดล็อกทางการเงินนะ แล้วก็ใครที่ติดคุก บางคน หกเจ็ด ปีแล้วนะ เอ็น พี แอล บอกได้เลยว่าติดเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีวันหายไปไหนนะ สำหรับเครดิตบูโร เพราะฉะนั้นแล้วอยากออกจากคุกเครดิตบูโรก็มาแก้ปัญหากันแบบนี้ดีกว่าค่ะ เพราะไม่ฉะนั้นเราก็จะติดไปตลอดชีวิต ไม่มี อย่าไปฟังคนอื่นที่เขาบอกว่าไม่จ่าย เจ็ด ปี สิบ ปี เดี๋ยวมันก็ล้าง ไม่มีล้างนะคะ เครดิตบูโร ขึ้นเหมือนเดิม คำว่าล้างจากเครดิตบูโร อย่างที่แอดมินบอกไปหลายๆครั้งนั่นก็คือเรามีการชำระปิดหนี้แล้ว สมมติแอดมินไม่จ่ายเลย สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี แต่พอวันนึงแอดมินรู้สึกว่าอยากจะกู้บ้าน เอ้ย ไปปิดได้ไหม ไปหาสถาบันการเงินที่เราติดกับเขามา หกเจ็ด ปี รวมไปถึงดอกเบี้ย ผิดนัดชำระเขาก็จะลดดอกเบี้ย ลดโน่นลดนี่ให้ ให้เราจ่ายปิดจบ อย่างเงี้ยค่ะ จะ ขึ้นไว้ให้ สาม ปีถึงจะล้างประวัตินะ แต่ว่าเราก็จะยังมีประวัติกับสถาบันการเงินที่เราติดของเขานั่นแหละ ไปตลอดเลย แต่ว่าเพียงแค่ สถาบันการเงินอื่นเนี่ยมาเช็คของเราไม่เจอแล้วหลังจากสามปีไปแต่สถาบันการเงินเดิมที่เราติดเนี่ยก็เช็คเจออยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็ไปแก้ซะสำหรับวันนี้แอดมินไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ารับรองว่าจะไม่หายไปไหนนะช่วงนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจแอดมินด้วยไปกดไลค์เพจแอดมินด้วยนะชื่อเดียวกันค่ะ Channel by การนะมีอะไรดีๆมานำเสนอเยอะแยะเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ